อัปเดตราคายางวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม หกหก ขอบอกว่าดีใจหนักมากราคาปรับตัวขึ้นจากเมื่อวานวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกหก จะปรับตัวขึ้นกี่บาทก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ให้ด้วยจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไปรับชมรายละเอียดทั้งหมดกันเลย ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย ที่แอดมินหยิบข่าวสารมารายงานให้พี่ๆน้องๆชาวสวนยางได้รับทราบ ไปรับชมกันเลย น้ำยางสดหน้าหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม หกหก ราคากิโลกรัมละ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ปรับตัวขึ้นจากเมื่อวาน ห้าสิบ สตางค์เนาะ เพราะเมื่อวานราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท ดีใจกับพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วย สำหรับราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบหกบาทยี่สิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนอยู่ที่ ห้าสิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่าน มีเฮแล้วค่ะ เรามาติดตามต่อกันพรุ่งนี้นะว่าราคาจะปรับตัวขึ้นอีกหรือไม่ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน โชคดีร่ำรวยจ้า บ๊ายบาย